ทางตอนใต้ของเกาะใต้ ประเทศนิวซีแลนด์ คลื่นทะเลเย็นเฉียบซัดเข้าหาชายฝั่งที่ปกคลุมด้วยหมอกบาง เสียงลมพัดผ่านพงหญ้า พร้อมเสียงเพนกวินร้องเรียกลูกเบาๆ นั่นคือ Yellow-eyed Penguin หรือที่ชาวมารีเรียกว่าหวยหู เพนกวินที่หายากที่สุดในโลก มีตาเหลืองอำพันเป็นประกายเหมือนแสงอาทิตย์ พวกมันไม่อาศัยรวมฝูงใหญ่เหมือนเพนกวินสายพันธุ์อื่น แต่ชอบอยู่เป็นคู่ ซ่อนรังตามพุ่มไม้ชายฝั่งห่างไกลผู้คน ทุกเช้า พวกมันจะออกสู่ทะเลเพื่อล่าอาหาร และกลับขึ้นฝั่งตอนเย็นเพื่อให้อาหารลูกน้อยในรัง ภาพของความรัก ความสงบ และความโดดเดี่ยวที่ค่อยๆ จางหายไป เพราะการทำลายถิ่นหาอาศัย และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ยามตะวันตกดินเหนือขอบฟ้าแห่งเกาะเซาท์ไอแลนด์ แสงสุดท้ายสะท้อนบนขนสีทอง รอบดวงตาของพวกมัน เสียงคลื่นยังซัดเบาๆเหมือนหัดหิน เหมือนเสียงเตือนจากธรรมชาติว่า หากเรายังไม่หยุด โลกที่เคยสงบ อาจเหลือเพียงความว่างเปล่า